นี่ครับ L2000 หลังจากติดตั้งใบมีดดันดินเสร็จ ผมก็ได้ทำสีเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ทำทรงเดียวกับ KRT ครับ นี่ครับ L2000 มีใบมีดเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมทำสี ทำทรงเดียวกับ KRT เลยครับ งบประมาณที่ใช้ในการทำใบมีด L2000 คันนี้คือ 10,000 ประมาณ 12,000 บาทครับ แต่ว่าเหล็กมีเหล็กเก่า มีเหล็ก พวกนี้อยู่แล้วนะครับ ซื้อแค่เหล็กบางจุด แล้วก็แต่ตัวใบมีดนี่ทำใบมีดทั้งทำใหม่ขึ้นทั้งหมด โดยซื้อเหล็กทั้งหมดครับ อันนี้ซื้อมาประมาณ 1,200 ครับ ใบดันตรงนี้ครับ ใบที่เป็นใบคมดันเนี่ยครับ ของรถเกตครับ ของรถเกตครับ ของรถเกตเก่าๆครับ ที่ซื้อจากร้านของเก่ามากับช่างกิโลขายครับ ส่วนหน้าใบดันนี่ก็เอามาทุบเอาครับ ลำพังตัวใบมีดดันหน้าลำพังตัวใบมีดตรงนี้นี่ ประมาณใช้งบประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทได้ครับ องศาของใบมีดก็ อาจจะใกล้เคียงกับ KRT ครับ ใกล้เคียงกับ KRT ครับ จะทดสอบใช้งานแล้วครับ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าผ่านครับ 12,000 บาทครับ รวมอัดสาย รวมกระบอก 12,000 รวมกระบอกไฮดรอลิกข้างหน้า control แล้วก็อัดสายครับ นี่ครับ control ตัวนี้ซื้อมาจาก Lazada ครับ ผมเลือกเอาที่ถูกที่สุดประมาณ 1,200 กว่าบาทครับ ส่วนกระบอกไฮดรอลิกผมสั่งจากใน Facebook ครับ สั่งจากร้านใน Facebook ครับ 2,500 ครับ 2,500 บาทครับ โอนก่อนครับ แต่ว่าถ้าเก็บปลายทาง 2,800 ครับ เลยผมเลือกที่จะโอนก่อนครับ กระบอกขนาดเดียวกับ KRT ครับ KRT ผมก็ซื้อมาเจ้าเดียวกันครับ ขนาดเดียวกันครับ แต่ว่า KRT ผมเก็บปลายทางครับเลย 2,800 กระบอกไฮดรอลิกนี้เป็นกระบอก 2 ตันนะครับ เป็นกระบอกไฮดรอลิก 2 ตัน ขนาดความโตของแกนนี้ 25 มิลลิเมตรครับ ระยะชัก 35 เซนครับ เป็นกระบอก 2 ตันครับ ก็ได้ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ 12,000 บาท ถ้าจ้างเขาติดตั้ง จ้างเขามาติดตั้งที่บ้าน นอกสถานที่ก็อาจจะแพงกว่านี้ครับ ยังไงก็แพงกว่าอยู่แล้วครับ อาจจะขั้น 20,000 ไปปลายๆหรือ 30,000 30,000 กว่าครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าจ้างเขาติดนะครับ แต่ว่าความแข็งแรงก็ใช้ได้ครับ ก็ทดสอบแล้วก็ใช้ได้ระดับหนึ่งครับ ก็ใช้งานดันดินความอ๋อแล้วความกว้างครับ ความกว้างของ L2000 นี้จะกว้างกว่า KRT ครับ KRT มันกว้างความกว้างคือเมตร 1 เมตรกับประมาณ 23 เซนครับ ประมาณเมตร 23 เซน อันนี้ผมทำให้กว้างกว่าครับ เป็นเมตร 30 เซนครับ ความสูงนี่ก็สูงกว่า KRT ครับ ความสูงของใบมีดสูงกว่า KRT ครับ KRT ไม่นับซี่ที่ผมต่อเพิ่มจะเตี้ยกว่าครับ แต่ความสูงผมไม่ได้วัดครับ แต่ว่ามันสูงกว่าครับ ต่อให้สูงกว่าครับทำขึ้นมาอันใหม่นี้สำหรับ L2000 ทำให้สูงกว่าครับ ไฮดรอลิกค่อนข้างเร็วกว่า KRT ครับ เพราะว่าอาจจะมีปัจจัยอยู่ 2 อย่าง คืออาจจะเป็นเพราะว่าสายไฮดรอลิกที่ผมใช้ขนาดเส้นมันใหญ่กว่าที่ใช้กับ KRT ครับ นี่ครับสายไฮดรอลิกนี้ของเส้นมันใหญ่กว่าของ KRT ครับ KRT เส้นเล็กกว่าครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือปั๊มไฮดรอลิกของ L2000 อาจจะกำลังเยอะกว่าของ KRT ครับ KRT ปั๊มไฮดรอลิกอาจจะกำลังน้อยกว่าครับทำให้ไฮดรอลิก L2000 เร็วกว่าครับ จากทดสอบการใช้งานมาแล้ว สำหรับ L2000 คันนี้ก็ถือว่าผ่านครับ ใช้ได้ครับ ใช้ไถใช้ดันได้ครับ โรตารี่ก็ใช้ปั่นทดสอบปั่นแล้วก็ใช้ได้ครับ รถคันนี้ผมซื้อมาในราคา 35,000 บาท แต่พอผมเอามาเช็คได้มาแล้วผมมาเช็คดูมันเลยรู้ว่าไดชาร์จมันเสียครับ เลยผมเปลี่ยนไดชาร์จครับ ไปซื้อไดชาร์จมาเปลี่ยนใหม่ครับ อีกประมาณ 1,800 บาทครับ แล้วผมมาติดตั้งใบมีดดันดินหน้าอีกครับ รวมๆแล้วคันนี้มีหลังคาไม่มีหางนะครับ ไม่มีโรตารี่ครับ โรตารี่เป็นของ KRT มีหลังคา มีใบมีดดันดิน เปลี่ยนไดชาร์จแล้ว แล้วสีเสืออะไรที่ผมมาเก็บเอง มันจบอยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าๆ 48,000 ครับ เกือบๆ 50,000 ครับ ก็ ราคาอยู่ประมาณนี้ครับ แต่บางท่านอาจจะซื้อมารุ่นนี้มาในราคาที่ถูกกว่าคันที่ผมซื้อมาก็ได้ครับ มันแล้วแต่ว่าบางจังหวะบางช่วงครับ ว่า ท่านจะได้รถมา สภาพแบบไหน อาจจะสภาพดีกว่านี้ หรือสภาพแย่กว่านี้ก็ได้ครับ มันอยู่ที่ว่าบางจังหวะบางช่วง แล้วก็บางร้านว่าตกลงกับ เราผู้ซื้อตกลงกับผู้ขายอย่างไรครับ ของผมนี่ 35,000 บาท ตัวรถเปล่าๆไม่มีใบดัน ไม่มีหาง ราคา ประมาณ 33,000 บาทครับ บวกค่าจัดส่งอีก 2,000 ก็ประมาณ 35,000 บาทครับ แต่บางคันผมเห็นบางคันมีครับ ถูกกว่านี้ก็มีครับ 20,000 กว่าบาทก็มีครับ รุ่นนี้ครับ ตัวเปล่า แต่ว่ามันบางคันก็สภาพดี บางคันก็สภาพแย่กว่านี้ครับ ก็แล้วแต่ ว่าท่านจะได้ รถในสภาพไหนครับ แต่ทดสอบแล้ว ใช้ได้ครับ จุดเด่นของเขาคือเกียร์เดินหน้าถอยหลัง จะ จุดเด่นหลักๆ คือถอยหลังเร็วมากครับ ถอยหลังเร็วกว่า KRT ครับ KRT อาจจะค่อนข้างถอยหลังช้าครับ มี2เกียร์ถอยหลังเหมือนกันครับ แต่ว่า KRT เกียร์ถอยหลังเกียร์เร็วของเขาจะ ถอยหลังช้ากว่า L2000 เยอะอยู่พอสมควรครับ แต่ในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ก็ ดีครับกำลังเครื่องดีครับ แรงดีครับใช้ได้ คือว่าทดสอบเท่าที่รู้คือทดสอบดันดินทดสอบ โรตารี่ปั่นครับ จะเห็นได้ชัดเลย เมื่อทดสอบใช้โรตารี่ปั่นดินครับกำลังเครื่อง ถือว่าใช้ได้ครับ ถึงจะเก่าแล้ว อาจจะมี อาการหลวมตามการใช้งานครับ ตามอายุการใช้งานครับ อาจจะมีอาการหลวมบ้างไม่เหมือนเครื่องใหม่ แต่ว่ากำลังยังเหลือๆอยู่ครับ แต่ว่าในเรื่องแรงฉุดลากตอนนี้ สู้ KRT ไม่ได้ครับ KRT แรงกว่าครับ เมื่อใส่ผานไถแล้วลองไถ เจอดินเหนียวๆไถไม่ดีเลยครับ L2000 อาจจะเป็นเพราะเป็นเพลาเดียวด้วยครับ แต่ KRT แรงกว่าครับ KRT เขาเป็น 4x4 แล้วครับ เลยความโตของล้อหลังโตกว่า KRT นิดหน่อยครับ ส่วนล้อหน้าเล็กกว่า KRT ครับ ล้อหน้าขอบ 12 ครับ KRT ขอบ 14 ครับ แต่มี KRT โดดเด่น KRT คันนี้ KRT ทุกรุ่นเขาจะโดดเด่นเรื่องเกียร์เดินทางครับ เกียร์เดินทางที่เกียร์ 6 ของ KRT วิ่งเร็วมากครับ ส่วน L2000 เกียร์ 8 วิ่งค่อนข้างช้าครับ อาจจะเท่ากับ KRT อาจจะเท่ากับ KRT ประมาณเกียร์ 5 ได้ครับ ความเร็วสูงสุดในการเดินทางของ L2000 อาจจะเท่ากับ KRT เกียร์ 5 ครับ แต่ KRT พอใช้เกียร์ 6 แล้ววิ่งเร็วมากครับ เดินทางดีครับ ใช้แทนรถอีแตนได้ดีเลยครับสำหรับ KRT ครับ ถ้าไงผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ